เพื่อไทยก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้
สวัสดีครับวันนี้มารีวิวหน้าเกม
เสียงสะสมคะแนนเอาใจประชาชนไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้า
เนื่องจากหน้าเกมมีการเปลี่ยนแปลงอีกรอบนะฮะ ก็เลยมาต้องมารีวิว
ตามยากสั่งให้
เครื่องอย่ายึดติดในภาพในวิดีโอนี้นะครับเพราะว่า PSP
เดินทาง ไปเดินทางได้ นี่ก็เป็นสัญญาณการเมืองแบบหนึ่ง
ส่วนใหญ่ผมจะออกวันละ1เครื่อง
สะท้อนว่า
ดังนั้น
ติดปีก
มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง
เนาะ
เดินทางออกนอกประเทศได้เดินทางกลับเข้ามาได้
หน้าตาตัวเครื่อง ตัวอย่างรุ่นสี
เคยขอมาก่อนขอไม่ได้ไง
อะไรเนี่ยไม่เหลือเลย
สัญญาณจากผู้มีอำนาจการสั่งชัดเจนจากเคสที่
ค่ะ
มาดูรีวิวหน้าเกมกันครับ
เดินทางออกนอกประเทศได้เนี่ยนะครับ
หน้าเกมชุดนี้จะคล้ายกันหมด
รายละเอียดต่างๆส่วนผลเลือกอบจก็เดี๋ยวไป
อาจจะมีแตกต่างบ้างเล็กน้อยนะครับ
เสาร์อาทิตย์นี้วันนี้ไม่พูดแล้วเดี๋ยว
รอดูเลย
มีปัญหาทางกฎหมายนะเอามาดูว่าทำไม
ใช่ค่ะ
ตัวนี้
การว่ารัฐบาลร้าง
ที่ใช้ในการรีวิวเป็นรุ่น 2000
ยาวอาจจะยากจากความขัดแย้งระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยปรากฏชัดเจนว่า
ทุกตัว
ไอ้ของ
จะมีเคสให้
ไม่เคลียร์นะ
ถึงจะไปร้องเพลงไปตีกอล์ฟ
แล้วก็5เครื่องนี้ผมแถมกระเป๋าให้อีก
ใหม่ก็เพิ่มมาเรื่อยๆ
คนละใบ ย้ำนะ ให้เคสและให้กระเป๋าด้วย
ความเห็นแย้งกันเรื่องตกลงอำนาจในการตัดไฟไปต่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย
เอาละมาดูหน้าเกม
ค่ะ
ทำได้
แล้วก็อีกครั้งนะครับ
ชัดเจนยิ่งกว่าชัดคำพูดของคุณทักษิณทำได้
หน้าเกมอาจจะมีแตกต่างกันแล้วแต่
เลยเดี๋ยวนี้ทำได้เลย
แต่คุณอนุทินบอก
ทำไม่ได้อยากให้ทำก็สั่งมา
นอกจากนั้นคุณอนุทินให้สัมภาษณ์เมื่อวานไอ้การที่สั่งมาจะรับฟัง
บอล
คำสั่งตาม
ก็ปี 25 นะครับ
กฎหมายนัยยะก็คือโยนกลับไปที่ลูกสาวคุณทักษิณก็คือตัวท่านนายก
แต่ ยัง ไม่อัปเดตมกราคิดว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวมีอัปเดต
ถ้าแบบนี้ ท่านนายกจะมาสั่งผมเลยอ่ะผมจะทำได้ยังไง
ครับ
โอ้
ฉะนั้นอาจจะมองได้อีกมุมหนึ่งหรือเปล่า
ค่ะ
ว่า ไม่ใช่เพราะตัวท่านเองหมายถึงคุณอนุทินน่ะแต่เป็นเพราะนายกที่ยังไม่ได้สั่งการมา
คุณอนุทินโยน
คือประโยคนี้ที่ได้สองเด้งนะคือพยายามจะบอกว่าคุณทักษิณมีอำนาจสั่งตามกฎหมาย
ดีเลเซอร์ 2
ใช่
กับสองผู้ที่มีอำนาจสั่งตามกฎหมายยังไม่สั่ง
เออ
มองในมุมหนึ่งก็อ้าวแรงกดดันจะโยนกลับไปที่ท่านนายกหรือไม่
เพื่อที่จะบอกว่าใครกันแน่ที่ช้า
และเมื่อวานน้ำเสียงคุณอนุทินน่ะ
งั้นเหรอ ค่ะ แกเครียดไง
มีอารมณ์นะ
ที่มากมากมากที่สุดเลย
ทั้งที่เป็นประเด็นซึ่ง
ค่ะ
เป็นการตอบคำถามโดยตรงจากคำพูดของคุณทักษิณปกติคุณอนุทินจะระมัดระวัง
อืม อืม
เวลาพูดอะไรที่จะไป
ค่ะ
กระทบกับคุณทักษิณ
อืม
แต่เมื่อวานนี้ไม่ใช่ นอกจากนั้น ที่คุณทักษิณปราศัยก่อนหน้านี้มันเริ่มชัดเจนละที่ข่าวค้นคนข่าวชวนคุณผู้ชมวิเคราะห์มาหลายวันว่า
ค่ะ
<coughs> คุณทักษิณเนี่ยที่พูดเนี่ยคือหลุด พูดโดยไม่คิดอะไรอารมณ์พาไปหรือมันไม่ใช่วิทยาศาสตร์กันแน่
ย้ำนะครับพวกนี้อย่าลบนะครับ
วันนี้มันชัดค่ะคุณผู้ชมว่ามันไม่ใช่พรพาไปหรอกมันคือความตั้งใจที่พยายามจะ
มันเป็น DLC ซึ่งผมทำไว้นะ เรียกว่า มั่นใจว่าน้อยล้านที่เขาจะลง DLC เพราะว่ามันต้องทำที่ปลั๊กอินด้วย
เปลี่ยนแปลงประชาชนตอนปราศรัยเนี่ยถ้าย้อนไปที่เวทีลำพูนนะคะประโยคนี้
มันไม่ใช่อยู่ๆเอาไฟล์มาวางแล้วจะเป็น DLC นะ
จะเห็นชัดเจนเลยว่าคุณทักษิณคิดยังไง
มันต้องแก้ที่ปลั๊กอินด้วยซึ่งผมทำให้หมดแล้ว
เลือกตั้งสสลำพูนครั้งหน้าขอให้เลือกเพื่อไทยทั้งหมดได้ไหม
เนี่ยพวกนี้มันไม่ใช่เกมนะครับ มันเป็น DLC
ทำให้พรรคเพื่อไทยกลับมายิ่งใหญ่นะให้ได้สสมากกว่า200คน จะได้ทำงานได้เร็ว มีรัฐมนตรีที่เป็นพรรคเดียวกันหมดเลย คุยกันรู้เรื่อง
นั้นก็อีมูเกมเก่า
ไม่ต้องมีเล่ห์เหลี่ยม ไม่ต้องหลบไปหลบมา ใครคะ ใครเล่ห์เหลี่ยม
โอ
ไม่รู้แต่
ใครหลบไปหลบ
เคครับ
มันถูกต่อยอดจากการที่เคยพูดถึงพรรค
ตัวนี้รีวิวรุ่น 2,000 นะครับ
ค่ะ
ร่วมบางพรรคว่าเป็น อีแอบ
ถ้ารักกันดีก็จะพรรคร่วม
มาดูตัว 3,000 พอดีไม่ได้เสียบสาย
นี่เป็น อีแอบภาค 2 หรือเปล่าใครก็ไม่รู้ที่มีเล่ห์เหลี่ยม
โอ้ ค่ะ
ตัดเลยแล้วกัน
ถอดรหัสจากคำปราศัยของคุณทักษิณบ่งบอกว่าอะไรครับน่าจะรู้สึกอึดอัดที่การทำงานของรัฐบาลไม่ได้ดั่งใจ
เยอะ ค่ะ
อาจจะเริ่มเบื่อการต่อรองที่ทำให้การเมืองมันไม่นิ่ง
ครับ อย่างที่บอกนะครับอย่ายึดติด
นะ
รัฐบาลไม่มีเสถียรภาพทีตบโต๊ะแล้ว
กับ หน้าเครื่องตอนนี้ เพราะว่า
ไม่จบตบโต๊ะแล้วงานไม่เดิน
PSP ผมแทบจะขายวันละเครื่องแล้ว
พูดง่ายว่า พยายามขับเคลื่อนกับระบบ
มันอาจจะหมดภายในพริบตา
แต่ทุกอย่างตรงข้ามกับสมัยตอนที่คุณทักษิณเป็นนายก
แต่ก็จะของอาจจะ มีขาดบ้างเล็กน้อย
ตอนนั้นบอกอะไรอ่ะทุกอย่าง
ราคาที่ขายรุ่น 2,000
ตอนนั้นรัฐบาลใหญ่พรรคเดียวถูกไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าขายใน Shopee ขายอยู่ 1,900 รุ่น 3,000 ตั้งแต่ราคา
ที่ทำให้น่าจะเยอะที่สุดก็คือกรณีการ ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์
คอลเซ็นเตอร์มันจะเป็นคนหลายคนแล้วเขาก็จับจ้องกันอยู่แล้วเขาก็คิดว่ามันไม่น่ายากไงกับอีแค่ตัดไฟอ่ะ
2,200 2,300 2,400 ตามสภาพความสวย แต่รุ่น 2,000 เนี่ยจะยืนที่ 1,900 แต่ขายใน
ไม่ใช่ประเด็นที่คุณทักษิณประกาศ ว่าสิ้นปีนี้จะปราบทุก
Shopee ใน YouTube หรือ Face หรืออะไรเงี้ย
และเรื่องตัดไฟ แทบเป็นแทบตาย
กลายเป็นอำนาจไปแล้วหรอ
ขายอยู่ 1,800 ถูกกว่า
อำนาจ
100 เช่นเดียวกันครับ
แน่
รุ่น 3,000 ก็จะถูกกว่า 100 200 เพราะว่ามันไม่มีการโดนหักค่าใช้จ่าย
ตัดเด็ดแก้ที่หลัง ให้ไฟหล่อเลี้ยงเขาเนี่ย
โอเคสนใจก็ติดต่อสอบถามครับ
แต่รัฐมนตรีหนึ่งบอกทำไม่ได้
สวัสดีครับ
มองในมุม